สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ มีบทกลอนดีๆจากพี่คนดีกวีสมัครเล่นมาฝากกันเช่นเคยนะครับให้ชื่อว่าเผด็จการสืบทอดอำนาจแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถามปชต.ต่อยอดทอดอำนาจ ส่งต่อให้เครือญาติเช่นน้องเขย และน้องสาวเพื่อนน้องสาวต่อยาวเลย มีลูกพ่อเตรียมต่อเอ่ยเปิดเผยดี เผด็จการไม่ต่อคืบไม่สืบทอด ถ่ายให้ญาติไปตลอดเหมือนลุงนี่ พวกใส่ร้ายลุงนั้นมันไม่มี สมองที่จะใช้คิดสักนิดน้อย ลุงหนึ่งทำแล้วก็ไป ไม่ยึดเหนี่ยว อีกลุงยึดไว้อย่างเหนียวเอี่ยวไม่ปล่อย อีปีตาที่มาตั้งตาคอย ยังต้องจ่อยถอยให้ถาเพื่อนอาปู ใครที่ว่าลุงทหารสารอำนาจ แล้วประกาศว่าถูกกฎ ว่าอดสู ชอบด่าคนเป็นสลิ่ม จงชิมดู แล้วจะรู้ว่าต้องสู้กับอะไร พวกหวังมาโค่นพิฆาตอำนาจเก่า แล้วที่ได้ว่านเครือเขามันเก่าไหม เราคงเห็นการสืบทอดตลอดไป ถ้าคนไทยไม่เข้าใจภาพการเมือง ประเทศไทยที่หากินของชินวัตร คนทั้งรัฐรู้แจ่มแจ้งทั้งแดงเหลือง ลิ้มเจริญไปไม่ถึงจึงรุ่งเรือง ไม่อาจเชื่องเยื้องยื่นหน้าเข้ามาแทน